เมนูวันนี้ข้าวเหนียวมูนฟักทองกวนค่ะ ก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะ เพื่อที่จะนำมามูนน้ำกะทิค่ะ วันนี้ผสมสีดอกอัญชันลงไปนิดนึงนะคะ สีก็เลยจะตุ่นๆหน่อยค่ะ ใส่ดอกอัญชันน้อยนะคะ น้ำดอกอัญชันน้อยก็เลยไม่ค่อยเข้ม วิธีมูนก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนที่เคยบอกนะคะ นำข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ มาโรยด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อย จากนั้นก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ จะใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้นะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ ตอนที่ข้าวเหนียวยังร้อนๆนะคะ กะกะเอานะคะ แล้วก็คนๆตะล่อมตะล่อมนะคะ ให้ข้าวเหนียวน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำกะทิเข้ากันดีค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ชิมดูก็ได้นะคะว่าหวานพอหรือยัง จะเติมน้ำตาลเพิ่มก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะมูนให้แฉะนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาปั้นขึ้นรูปนะคะ จะได้อยู่ทรงค่ะ ใส่น้ำกะทิเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตะล่อมตะล่อมข้าวเกลี่ยให้สวยงามค่ะ แล้วก็ปิดฝาพักไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็นำข้าวเหนียวมูนนะคะ ที่เราพักไว้นะคะ มาคนตะล่อมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ข้าวเหนียวนะคะ ได้เข้ากันกับน้ำกะทิแล้วก็น้ำตาลมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้เวลาข้าวเหนียวเขาอิ่มตัวจากน้ำกะทิแล้วนะคะ เขาก็จะนุ่มนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแข็งนะคะ แล้วก็ปิดฝาพักไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นฟักทองนะคะ ที่เราจะนำมาทำไส้วันนี้ คือความจริงเนี่ยต้องใช้เป็นถั่วซีกหรือว่าถั่วเหลืองนะคะ นำมานึ่ง แต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยดัดแปลงใช้เป็นเม็ดขนุนแทนค่ะ เม็ดขนุนแบบนี้เลย ต้มให้นิ่มนะคะ แล้วก็แกะเปลือกออกนะคะ นี่ก็เป็นเม็ดขนุนที่เราแกะเปลือกออกนะคะ แล้วก็ฟักทองค่ะ เนื้อฟักทองเหลืองๆเหนียวๆเลยค่ะ นำเม็ดขนุนแล้วก็เนื้อฟักทองนะคะ มาบดๆบี้ๆนะคะ หรือว่าใครจะนำลงไปใส่ในเครื่องปั่นก็ได้นะคะ นี่เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อฟักทองนะคะ แล้วก็เม็ดขนุนนะคะ ก็นำมาตั้งไฟค่ะ เติมน้ำตาลแล้วก็น้ำกะทิค่ะ อันนี้เราจะมากวนทำเป็นไส้นะคะ ขั้นตอนการกวนก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานานนิดนึงค่ะ เราจะกวนจนเขางวดนะคะ จนไม่ติดกระทะเลยนะคะ แล้วก็เราจะเร่งความเข้มหนืดนะคะ ของเขาด้วยแป้งมันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นแป้งมันฮ่องกงค่ะ ถ้าใครไม่มีใช้เป็นแป้งข้าวโพดได้นะคะ ละลายกับน้ำแล้วก็เติมลงไปนะคะ ในฟักทองที่เรากวนไว้ค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนไส้ของเราไม่ติดกระทะแบบนี้นะคะ เมื่อได้ที่แล้วเราก็ตักพักใส่ถ้วยไว้นะคะ ให้เขาเย็นค่ะก็จะมาถึงขั้นตอนนะคะ การนำข้าวเหนียวมูนนะคะ มาห่อกับไส้ฟักทองกวนของเราค่ะ เดี๋ยวลองเช็คข้าวเหนียวดูนะคะ ว่าปั้นขึ้นรูปได้ไหม โอเคค่ะ ส่วนไส้นะคะ ก็ปั้นขึ้นรูปได้เช่นเดียวกันค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะนำข้าวเหนียวค่ะ มาปั้นแล้วก็แผ่ๆนะคะ คลี่ๆออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไส้ฟักทองลงไปจัดรูปทรงนะคะ แล้วแต่เลยค่ะว่าเราจะให้ฟักทองนะคะ ออกมาด้านนอกของข้าวเหนียวหรือเปล่า หรือว่าจะห่อปิดหุ้มมิดเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราก็พยายามที่จะทำให้เขาดูสวยนะคะ เรามาลองดู แล้วก็ตัวสำคัญวันนี้คือเป็นตัวกดพิมพ์ค่ะ ตัวนี้เราสั่งมาจากแอปสีส้มนะคะ เป็นพิมพ์ที่สารพัดประโยชน์เลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราสั่งมาไว้ทำขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็ทำบัวหิมะนะคะ วันนี้ก็เราเอามาลองประยุกต์ดูนะคะ นำมากดเป็นพิมพ์ของข้าวเหนียวมูนค่ะ ลองทำชิ้นแรกค่ะ อ่า ก็ได้อยู่นะคะ คือพิมพ์ก็สวย แต่ความตั้งใจคืออยากให้ฟักทองอะค่ะ ไส้ฟักทองเขาอยู่ตรงกลาง ก็จะพยายามทำเรื่อยๆนะคะ ลองดูว่าจะได้ไหมวันนี้เมนูวันนี้นอกจากเราจะเน้นความสวยงามแล้วนะคะ ข้าวเหนียวมูนเราก็หวานมันอร่อยนะคะ ส่วนฟักทองก็อร่อยเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งสวยงามแล้วก็อร่อยด้วยนะคะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของความพยายามในครั้งนี้นะคะ มีทั้งดอกที่สมบูรณ์แบบนะคะ แบบนี้เลยค่ะความพยายามอยู่ที่นั่น ความสำเร็จก็อยู่ที่นี่นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกดอกสวยๆนะคะ จัดแต่งจานกันเลยค่ะ สำหรับเมนูข้าวเหนียวมูนฟักทองกวนวันนี้นะคะ ก็ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจตลอดมาค่ะ สวัสดีค่ะ